สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมยังจะนำเสนอหลวงปู่ทวด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มี ประสบการณ์นะครับ เยอะแล้วก็ราคาไม่สูงนะครับครับ จึงเป็นที่เสาะหาของนักสะสมรุ่นใหม่ทุกคนนะครับ คือหลวงปู่ทวด เนื้อผงดินผงนะครับ ของพระครูใบฎีกาขาวพ.ศ. 2513 นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อผงดินนี้นะครับ พระครูใบฎีกาขาวเป็นเจ้าอาวาสรูปต่อมาจากพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ หรืออาจารย์ทิมนะครับครับ พระอาจารย์ทิมมรณภาพเมื่อปี 2512 นะครับ แล้วพระครูใบฎีกาขาวนะครับ เป็นเจ้าวาดรูปต่อมาเมื่อปี 2513 ถึง 2521 นะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดที่ท่านสร้างนะครับ จะเป็นเนื้อดินผงว่านนะครับจำนวนสร้างเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับครับ บางคนบอกว่าเป็นพระเก๊นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่พระเก๊นะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่ทันอาจารย์ทิมนะครับ แต่ก็ว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดนะครับ เกิดประสบการณ์แก่ผู้พกพานะครับ เป็นอย่างเยอะนะครับ ที่เขาลงบันทึกไว้ในประสบการณ์ของหลวงปู่ทวดนะครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สะสมนะครับ ครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นพระที่คนมองข้ามนะครับ แต่สำหรับผมแล้วไม่ว่าหลวงปู่ทวดจะรุ่นไหนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ ครับ พอดีเรามาดูพิมพ์ทรงนะครับ ครับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ จะเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ คือถอดพิมพ์มาจากหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ปี 05 หลังตัวหนังสือนะครับ ครับ สร้างด้วยเนื้อผงนะครับ เนื้อดินผงนะครับ ครับ ครับนี่ครับ พระเดิมๆนะครับ5องค์นี้นะครับ วิธีจุดสังเกตนะครับ คือให้ดูเนื้อนะครับ เนื้อจะเป็นดินผงนะครับ ครับ บางองค์ก็จะมีแผ่นทองติดนะครับ แผ่นทองติดเดิมนะครับ ครับด้านหน้านะครับ ตามขอบพระจะมีสันนะครับ สันนูนขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับ แต่ให้เราจดจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ไม่ใช่ของเก๊นะครับ มีการจัดสร้างแน่นอนนะครับ และมีการปลุกเสกนะครับ ครับ บาง ตำราของคนเฒ่าคนแก่แถววัดช้างให้ บางคนยังว่ามีบางองค์นะครับ ที่ผสมเนื้อผงว่านปี 97 ของพระอาจารย์ทิมผสมอยู่ด้วยนะครับ เนื้อหาจะแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีวันหลังผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ มา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับครับ แต่เขาว่าได้รับการปลุกเสกเป็นอย่างดีนะครับครับ จากพระครูใบฎีกาขาวนะครับครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินผงนะครับครับด้านหลังจะเป็นตัวหนังสืออักขระนะครับนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภัคควาและจะมีเขียนข้างล่างว่าวัดช้างให้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับพอหาเช่าหาได้นะครับหมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดเยอะนะครับ เกิดประสบการณ์กับผู้พกพาที่ลงบันทึกไว้เป็นอักขระนะครับหลายเหตุการณ์นะครับ แต่คนมองข้ามรุ่นนี้นะครับเพราะอาจจะไม่ว่า เวลาที่จะสร้างใกล้เคียงกับของหลวงปู่ทวดยุคนั้นครับคือหลวงปู่ทวดปี 97 ทั้งเหรียญทั้งอะไรของ พระอาจารย์ทิมสร้างนะครับแต่บาง ตำราบางคนก็ว่าอาจารย์ทิมได้ปลุกเสกให้ก่อนมรณภาพนะครับครับแต่ว่าถ้าเป็นหลวงปู่ทวดนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับรูปทรงแบบไหนครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญดินผงว่านอะไรมีความศักดิ์สิทธิ์ครับและเป็นมงคลแก่ผู้พกพาเป็นอย่างยิ่งนะครับครับถ้าราคาไม่สูงถ้าเราจับต้องเช่าหาได้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับครับสำหรับวันนี้ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม5องค์นะครับให้ท่านจดจำพิมพ์ทรงนะครับครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่หลังตัวหนังสือนะครับถอดพิมพ์นะครับแต่จะเป็นเนื้อดินผงนะครับไม่ใช่เนื้อว่านล้วนๆแบบของอาจารย์ทิมสร้างนะครับครับ ครับ ราคาเช่าหานะครับคือหลักร้อยต้นๆนะครับบางองค์สวยๆกดติดคมชัดนะครับจะหลักร้อยปลายๆนะครับครับมีหมุนเวียนเยอะนะครับตามตลาดท้องตลาดพระเครื่องนะครับบางองค์บางคนก็ว่าเป็นพระเก๊นะครับแต่ไม่ใช่พระเก๊นะครับให้เราดูความเก่านะครับครับแต่เป็นพระที่ราคาไม่ค่อยสูงนะครับคนเลยมองข้ามนะครับแต่ทุกวันนี้เขาเริ่มเก็บด้วยนะครับเริ่มเก็บกันเยอะเพราะว่าเกิดประสบการณ์ แก่ผู้พกพาเยอะนะครับไม่ว่าจะเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและเหตุการณ์ ต่างๆนะครับที่เขาลงบันทึกประสบการณ์หลวงปู่ทวดนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้สะสมนะครับในองค์ที่4นะครับองค์นี้จะออกโทนดำหน่อยนึงครับและจะมีแผ่น ทองคำเปลวนะครับที่เขาติดสมัยนั้นนะครับทาติดสมัยนั้นนะครับแต่องค์นี้อยู่ในสภาพสวยนะครับครับ พระหลวงปู่ทวดพระครูใบฎีกาขาวนะครับปี 2513 นะครับเป็นอีกหนึ่งของดีนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้สะสมนะครับอันนี้ครับเป็นเนื้อดินผงว่านนะครับบางองค์ก็ถ้าเก็บรักษาไม่ดีจะอาจแตกหักได้ง่ายนะครับ แต่มายุคปัจจุบันนี้นะครับหลวงปู่ทวดหายากแทบจะทุกรุ่นแล้วนะครับท่านถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับเขาจึงหันมาเก็บสะสมนะครับ แบบ ไล่เก็บเลยนะครับคือหลวงปู่ทวดพระครูบาดีกาขาวปี 2013 รุ่นนี้นะครับครับองค์นี้เก่าชัดเจนอยู่ในสภาพสวยนะครับครับถ้าท่านผู้ชมนะครับเห็นตามที่ไหนนะครับสามารถเช่าได้แบบสนิทใจนะครับครับมาพกพามาขึ้นคอหรือมาอะไรก็ได้ดีทั้งนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับครับถึงจะไม่ทันอาจารย์ทิมนะครับแต่พระครูใบฎีกาขาวเจ้าอาวาสรูปนี้นะครับเป็นน้องชายแท้ๆของพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับและก็ถือว่าเป็นพระยุคเก่านะครับมีพิธีการจัดสร้างชัดเจนนะครับและเกิดประสบการณ์อย่างมากมายกับผู้ที่พกพาท่านนะครับจึงเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับหันมาสะสมนะครับองค์นี้ชัดเจนทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับทั้งตัวหนังสือนะครับอักขระทุกอย่างนะครับจะสวยนะครับองค์นี้ราคาจะแพงหน่อยนึงนะครับคือหลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นๆแล้วนะครับครับราคาเช่าหาจะแตกต่างกันนะครับแล้วแต่สภาพขององค์พระในแต่ละองค์นะครับครับจะไม่ ราคาเท่ากันนะครับ ครับ นี่องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่5นะครับก็อยู่ในสภาพสวยนะครับเป็นพระเนื้อดินผงนะครับเลยยากแก่การเก็บรักษานะครับบางคนเก็บรักษาไม่ดีอาจจะแตกหักได้นะครับครับแต่ถ้าเราเห็นแบบนี้นะครับ เป็นพระแท้นะครับเป็นอีกหนึ่งของดีนะครับที่มีประสบการณ์นะครับครับบล็อกที่ทำมาพิมพ์ตรงนี้นะครับเป็นบล็อก พิมพ์หลังตัวหนังสือปี05นะครับครับ มาถอดพิมพ์นะครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับบนฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับครับจะมีความเก่าชัดเจนนะครับบางคนสมัยก่อนเขาเก็บไว้บนหิ้งนะครับเขายังไม่ได้ห้อยเลยเกิดคราบ ผิวพระบนผิวพระอาจจะไม่สะอาดหน่อยนึงนะครับครับแล้วแต่สภาพขององค์พระนะครับครับบางองค์ก็เห็นชัดเจนนะครับคือผสมด้วยเนื้อว่านปี97เนื้อจะต่างจากนี้เยอะเลยนะครับแต่นานๆทีจะเห็นเนื้อแบบนั้นนะครับส่วนมากจะเห็นเป็นเนื้อดินผงนะครับครับบางองค์ก็เกิดจากการปั๊มนะครับข้างหลังนะครับ ครับกดพิมพ์นะครับจะเห็นเป็นรอยครับรอย สายฝนรอยชัดเจนเลยนะครับนี่ครับเป็นวงเดือนชัดเจนนะครับครับเขาเกิดจากการกดพิมพ์ของแม่พิมพ์นะครับ ครับแต่เนื้อดินผงว่านจะดินผงนะครับจะมีความ แข็งกระด้างหน่อยนึง อาจจะเกิดการแตกหักได้นะครับถ้าเก็บไม่ดีนะครับแต่ถ้าเรามีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของดีนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้เก็บสะสมนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวด 5 องค์นี้นะครับ พระครูใบฎีกาขาวปี 2513 นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ส่งมาให้ผมรีวิวเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชม ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงในมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อดินผงว่านนะครับ พระครูใบฎีกาขาวปี 2513 วัดช้างให้นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์ กาฬสินธุ์ครับ